สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะคะ วันนี้จะพามาชมผานบุกเบิกนะคะใส่รถใหญ่นะคะ รถรุ่น M ค่ะ ตัวนี้เป็นใบ 26 นิ้วนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะส่งฟรี 100 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกปืนแน่นๆ ใบสวยๆนะคะ โครงสวยๆ ไม่มีดามนะคะ พร้อมใช้งานเลย มีหลายตัวนะคะลูกค้า เข้าใหม่เลยค่ะ ตัวนี้ก็ใบสวยๆเลยค่ะ ร้านเราอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ตำบลเมืองเพีย ถนนกุดจับสุวรรณคูหา ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะคะ search ใน Google ก็เจอนะคะ ลูกค้า มาง่ายเลยค่ะ ติดถนนใหญ่เลยในตัวอำเภอเลยค่ะ ใบสวยๆเลยนะคะ ของรถรุ่น L ก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นผาน4สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0986127295 อีกเบอร์นะคะ 0870341562 ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ